สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพิษสหายสายเขียวสายลบพิเศษแล้วก็ เพื่อนสหายสายมวยที่ติดตามจ่าไหวช่อง YouTube นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆสำหรับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้ขับรถมาพี่น้อง ขับรถผ่านมาเห็น อยู่ขวามือพี่น้องโอ้บรรยากาศอยู่ขวาห้างขวามือ เห็นเล่าเห็นบ้านหลังหนึ่งนะเป็นบ้านแบบพอเพียงนะพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพี่น้องก็เลย ติดใจสนใจพี่น้อง ผมว่า มันมีมองไปเห็นทางขวามือนี่โอ้มันเป็นบ้าน แหลงเล็ก ๆ นะครับ ตายายสองคนอยู่นะพี่น้อง อยู่กันสองตายายพอดีในวันนี้เจ้าของมาพอดีครับเจ้าของมาพอดีนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ้งด้วยครับได้อวันนี้นี่นี่พ่อใหญ่เรา เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ ซื้อหยังครับนี่ซื้อหยัง
ชื่อ นายเศร้าสนวงศ์
นายเสาธนวงศ์นะครับ ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ ผม
เจ็ดสิบแปด
นี่คิดจังไดครับที่ได้ไม่เฮ็ดไอ้เศรษฐกิจพอเพียงมื้อนี้
ก็คิดเห็นว่ามันยากจนนี่ล่ะก็เลยอยากตามรอยพ่อนะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่นะ
โอ้
พอได้อยู่ได้กินไป
ครับผมที่คิดนานแล้วบ่ครับ คิดนานแล้วบ่ครับ
นานแล้วครับแต่ว่า คนจนนี่คิดได้ก็บ่มีทุนสิเฮ็ดนะ
โอ้
ยันนี่พ่อได้หยิบได้ยืมน้ำลูกขอน้ำลูกมาเฮ็ด แต่สิเฮ็ดหน่อยบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดแต่หน่อยไปหาหลายนี่นะ
โอ้ครับแมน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 นี่แหละครับก้าวอย่างพอเพียงเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำจ้างพระเจ้าอยู่หัวบอกเนาะ
พอได้กินก่อน ครับ
เดี๋ยววันนี้อยู่กันตายสองสองตายายบ่ครับ ผม
สองคนกับยาย
โอ้แล้วเฮ็ดนี่ยายได้ซอยอยู่บ่หรือเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
ก็เป็นบ้างครั้งนิดๆน้อยๆเล่ามันคือจังแก่กว่าเจ้าของไปอีกนะร่างกาย้บ่แข็งแรงก็เลยได้สู้ผู้เดียวล่ะส่วนมาก
โอ โอ้ขออนุญาตด้วยครับพ่อพ่อใหญ่ตอนนี้อายุอายุจักปีแล้วเบิ่งนี่ไหม
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดปีครับนี่เบิ่งเจ็ดสิบแปดปี ผมว่าแม่นหกสิบแม่ นี่แหละคือการออกกำลังกายกันนะครับ ทำงานทำการนะพี่น้องเนี่ยครับเนี่ยจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนี่เพิ่งเล็งเห็นนะครับนี่ถ้าออกกำลังกายหรือทำงานนะครับ พี่น้องนี่แหละ เจ็ดสิบแปดปีแต่ว่าเหมือนอายุหกสิบปีครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง ไปเบิ้งอันนี้สวนเกษตรแบบพอเพียงของ พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่เสานะครับเนาะ
ครับ
เสาธนวงศ์นะครับ ผมนี่เดี๋ยวพาพานายเบิ้งครับบรรยากาศยามพายางเบิ้งนะครับยางเบิ้งทางไหน
มามา
นี่ครับ นี่แหละครับเพิ่นโอ้นี่ครับ เดินตามรอยพ่อนี่อายุ แต่เราคิดนานแล้วล่ะครับ คิดไว้นานแล้ว แต่ว่าเราว่าเราบ่มีตังค์บ่มีทุนแต่ว่า
แต่คนจนคิดหยังก็คิดได้อยู่แต่ว่า
คน ครับ
ความรู้มีบ่แพ้แต่ทุนสิค้าบ่มีกันยัง
นั่นแหละครับที่ว่านี่แหละครับผมก็จึงอยากให้เน้นอยากให้พี่น้องว่าคนจนตรงนี้เช็ดยังครับนี่นี่
นี่ กำลังสาบกำลังใส่น้ำแช่ให้ปูนนี่มันจาง เพื่อจะเอากบมาเพาะนี่นะ
ครับผม
เพาะลูกออดขึ้นนี่ก็สิได้ขยายแม่พันธุ์ออก
โอ้แต่ว่าแต่ว่าจะลืมเฮ็ดแล้วลืมจ่าไหวจ่าไหวทุ่งนาพาฝันจองเลยเด้อครับ เด้อ
ได้ได้ครับได้บ่ยาก
พอดีผ่านมาพอดีเห็นบ้านในเสาสนาวงศ์ครับโอ้พอเรามีความคิดที่ว่าตามรอยพ่อนะครับ
อ่า ครับ
ตามรอยพ่อ นี่แหละครับนี่บ้านเพื่อนนะครับ พี่น้องบ้านกับแบบนี่แหละอยู่ตาสองตายายครับพี่น้องนี่แหละ
นี่บ้านนี่บ้านนี่
แค่สองตายายก็อยู่สิแหละครับเนี่ยครับบ้านนอกบ้านหน้าเฮานี่โอ้เดี๋ยวบ้านอยู่ไสก่อนนี่อยู่บ้านอยู่อยู่
บ้านวารีราชคำตำบลน้ำเกียงอำเภอน้ำเกียงจังหวัดศรีเกษครับ
โอเคโอเคโอ้นี่แหละครับอำเภออำเภอน้ำเกียงศรีสะเกษเฮานี่ก็มีแบบผู้เฒ่าแบบนี้คือกันเนาะโอ้ไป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 เบิ่งไปเบิ่ง สวนเพิ่น เล่าให้พี่น้องฟังในเฮ็ดจังได๋คือจัง บ่เมื่อยบ่พ่อใหญ่บ่เมื่อยบ่นี่
กับเมื่อยอยู่ครับเป็นของธรรมดาล่ะครับถ้าเฮ็ดนานมัน้ก็เมื่อยแน่ถ้ากับเมื่อยก็พักผ่อนนะ
โอ เออเมื่อยกับพักผ่อน
เออเพราะว่าอายุก็มากไปแล้ว
โอ้นี่ นี่เบิ่งเบิ่งต้นทุเรียนเพิ่นนี่ครับเบิ่งทุเรียนเพิ่นนี่ครับโอ้ยพี่น้อง
นี่ต้นทุเรียนเบิ่งท้องพี่
เออเดี๋ยวดิเบิ่งนี่โอ้ดิพี่น้องเว้ย ป๊าดพี่น้องเนี่ย ทุเรียนขนาดเหล้าก็โปรได้จักมือแล้วนี่
บ่ทันถึงปีครับ
วันถึงปีเนาะโอ้วันถึงปี
เดือนตุลาปลายเดือนตุลา
นี่แหละครับผมโอ้นี่นี่ครับ จ่าไหวทุ่งนาพอฝันก็ได้มองเล็งเห็นนะพี่น้องเด้อโอ้ว่านี่แหละครับมันหายากนะครับนี่อายุเจ็ดสิบเท่าไหร่ก่อนฮะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดปีนะครับพี่เนยกำลังเฮ็ดได้จักปีแล้วเริ่มเฮ็ดได้จักปีแล้วนี่
นี่เราปีที่สาม
ปีนี้ปีที่สามนี่แหละคือ
ได้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มากำลังตั้งหลัก
เออ
แต่มาตั้งหลักตอนแก่จักสิได้ใส่หรือบ่
อืม นั่นแหละเห็นแต่ว่าเนี่ยนะโอ้ยพี่น้องเบิ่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 งนี่โอ้นี่ก็ดอกอีหยังนี่ดอกอีหยังเฮ้ยนี่ฮะ
อ้าว นี่ นี่ดอกพุด
ดอกพุดเออ
ดอกพุดนี่ก็ทั้งกรุงเทพก็เสียบพวงมาลัยขายได้นี่ดอกนี่บ่ฮู้บ้าน ตัวนี้
อ๋อแมนแมนโอ้เดี๋ยวจ่าไว้สิมาขออยู่นี่
ขายได้ เออบ่ฮู้บ้านม่วนนี่
อืมเดี๋ยวจ่าไว้สิมาขออยู่นี่ครับนี่โอ้
เออ
นี่ทุเรียนเพิ่นปลูกทุเรียนจักต้นนี่ทุเรียนเพิ่ม
แปดแปดครับแปดต้นแปดต้น
แปดต้นโอ้เบิ่งทุเรียนเพิ่นก่อนอันดับแรกโอ้นี่ มีหอดบักต้นจิกนะต้นจิกน้ำนี่เขาเรียกต้นจิกน้ำนะครับหรือว่าต้นไอ้นี่
ตัวนี้
บักกระโดดน้ำภาษาหานเฮาออก
นี่ผักอีลุ่มบ่นภาษาไทยเอิ้นอีลุ่มเนี่ย
มันลุ่มภาษาบ้านคนไทยเอิ้นมันลุ่มนะครับ
อ่า
พี่น้อง
นี่ทุเรียนตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง
นี่ทุเรียนโอ้ยเบิ่งทุเรียนก็พอใจแล้วครับนี่โอ้จักสิ ผลสิออกมาจะได้ก็สร้างแต่ว่านะครับมีความใฝ่ฝันนะครับ มีแต่มันสิเป็นบ่เป็นก็บ่ฮู้แต่ว่าก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะกินนะบ่อยากสิซื้อเขาเนาะเพราะทุเรียนมันแพง
ครับครับมันแพง
อ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเราจะสิเอาเงินมาใส่แล้วอยากกินทุเรียนก็ปลูกกินเองแล้วเนาะครับเนาะ
เออ ครับครับอ่านี่มาส้มมึงสวน
เออ เนี่ย
บักบัวปัน
โอ้สวนบักบวบเพิ่นนี่เพิ่นบอกโอ้ นี่ครับสวนบักบวบเออนี่ครับ สุดยอดแห้งโอ้นี่เฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวบ่นี่เฮ็ดผู้เดียวบ่นี่
ครับครับเป็นผู้เดียวกับยายนะ
กับตากับยายโอ้ย
ยายแล้วก็ซอยเป็นบางครั้งบางคราวนะ
นี่แหละครับยายเพิ่นเฮ็ดเออตาเพิ่นเฮ็ดที่บอกอ้ว นายเสานะครับนี่เสาชนะวงครับพี่น้องโอ้ยอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับพี่น้องเด้อวารีรัตน์บ้านวารีรัตน์
ครับครับ วันบาลีรัตน์
อำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษนี่เพิ่นเฮ็ดปลูกหยังแน่ครับนี่บางนี่ปลูกหยังแน่นี่แนะนำไอ้พี่น้องเพิ่นแน่
ตัวตัวนี้มีมีบักพริกครับบักพริกแน่ทุเรียนแน่หญ้าให้งัวให้ควายแน่บักบวบบักอื้อครับกล้วย
เออ ครับผมโอ้ย สุดยอดอีดีว่ะ
อยู่นี่ ครับ
โอ้ยเบิ่งนี่มาเบิ่งตอนนี้ให้ไร่ให้ไร่ก็คือว่า ให้ไร่ของเพิ่นก็คือว่าบักพริกเพิ่นก็ปลูกหลายครับพี่น้อง ได้ขายแน่ละบอกพริก
กำลังกำลังแตกดอก
ไปไปไปยาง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 เบิ่งนี่โอ้บักบวบนี่พี่น้องกำลังกำลังพี่น้องนี่บักบวบก็คือสิได้ขายแท้แน่นอนนี่พันนี่ยังครับนี่
บวบหอมทองครับหอมทองหอมทองตัวนี้
โอ้บวบหองทองโอ้นี่บักบวบหองทองเบิ่ง
ลูกดก
พาพี่น้องเบิ่งนี่นะครับ
ครับลูกดกหนึ่งพันหนึ่ง
ตามรอยพ่อเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเนาะพี่นะโอ้ยให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยไผอย่าคิดว่าเจ้าของเถ่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าคิดว่าเจ้าของเถ่านะ
ดังยอได้อยู่แล้วอยู่มันหนึ่งยอก็ได้อยู่ล่ะ
คันเถ่า เออ เล่าพอไง เสาเราบอกว่าโอ้กูบ่น่าเถ่าเลยแล้วว่ากูน่าสิมีเงินจักหน่อยตอนอายุกูลังนิดหน่อยแน่โอ้กูสิได้หลายกว่านี้พะนะโอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้วครับเนี่ยคนเฒ่าหาใช้ได้ครับบักทุเรียนตั้งหลายต้นครับโอ้เนี่ย ผมสิบอกซื่อๆนี่ครับแค่ว่าเนี่ยเอาเสือกสารแค่นี้กับผู้เฒ่าเฮ็ดกับเฮ็ดบ่ได้แล้วครับผู้เฒ่าบางคนท้อใจแล้วครับ พี่น้อง
อ่า
เนี่ยครับ เอาเสือก
คุณคุณเขานี่มันสิมันสิต่างต่างไป
โอ้แม่นหน่อยนี่ประมาณจักไรประมาณครับจักไรนี่
สองงานสองงานไรครับสองงานไร
สองงาน สองงานหนึ่งไร่สองงาน
ครับบอสองงานไรศรัทธาไรหนึ่งมีสี่งานนี่มันครึ่งไรครับสองงานสองงาน
โอ้มีสองงานสองงานไม่ไม่ถึงหนึ่งไร่แต่ว่าสองงานนะครับสี่งานหนึ่งไร่เขาบอกนะครับ แต่ว่านี่แหละแต่เรามีแค่สองงานเราสามารถเฮ็ด บ่ต้องซื้อเขากินแล้วบักพริกนี่บ่ต้องซื้อเขากินแม่นบ่ครับนี่
บอบอบอครับบ่ซื้อข้องสวนครัวทุกอย่างบ่ได้ซื้อ
โอ ยนี่เห็นบ่ บ่ได้ซื้อแล้วครับนี่เห็นบ่บักพริกนี่ซ้ำนี่เห็นบ่
บ่ได้ซื้อเลย แม้แต่ผักกาดตะไคร้หยังต่างๆอยู่นี่หมด
เออตะไคร้ตะไคร้ก็บ่ต้องซื้อปลูกกินเองพี่น้องนี่เห็นบ่
เองหมด
เอ้ยบัดนี้
มีแต่ให้คนบ่แม่นขาย
ครับแม่นแจกแจกก่อนเนาะ
แจก แจก
แจกแล้วก็ แจกก็เหลือแจกก็เขาขายเออโอ้เบิ่งทุเรียนต้นนี้ให้ไรเลยทุเรียนต้นนี้ครับผมพี่น้อง
ถ้ามันแจกบ่เบิดก็ก็ขายก็ขาย
เออนี่ทุเรียนต้นต้นนี้ เนี่ยครับพี่น้อง โอ้แตกยอดเขียวโอ้เหลืองปานทองพี่น้องนี่แหละพี่น้องวันนี้โอ้ บักฮุงก็มีพี่น้องมีทุกอย่างพี่น้อง
นี่ฮอลแลนด์นี่ฮอลแลนด์กิน
โอ้บักฮุง
กินสุกตัวนี้
บักฮุงเขาแรงกินสุกครับพี่น้องนี่อ่าครับเนี่ย พี่น้องเลยพอดีผมขับรถผ่านมาครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันขับรถผ่านมาเห็นนะครับเห็นสองตายายเล่างงงงงอยู่ใน มีขอกงัวงัวมีจักโตครับพ่อใหญ่มีงัว
นี่มีตัวหนึ่งครับแต่ว่าท่านขอดอยู่ยังขอดอยู่ไก่จะขอดเลยละ
เออกำลังท้องงัวกำลังท้องนะ
ยังทอง
นี่แหละแบบพอเพียงอยู่แบบพอเพียงเดินตามรอยพ่อไม่มีอดตายเบิ่งบักทุเรียนอีกต้นหนึ่งพี่น้องอุ้ยนี่พี่น้อง
อีกบ่จักมือก็ขอด
เอ้ยคิดจะไหนจะคอยปลูกทุเรียนขึ้นมาสิได้กินอยู่บ่
บ่ได้กินกัน <laughs> บ่ได้กินกับเพื่อลูกครับเพื่อลูกเพื่อลูก
เนี่ย เออนี่แหละ กันนั่งว่าเนี่ยก็เฮ็ดเพื่อลูกเนาะ
ครับเพื่อลูก
เฮา
มันสิเป็นอนุสรณ์แน่ถ้าใต้หลีเขาก็ยังว่าพอเสาได้ปลูกไว้
พริก เออนะพ่อใหญ่เสาปลูกไว้คือว่าเนาะเอ
ครับเขาก็สิวางสั่นนะ
อนั่นแหละ
ทำความดีมันบ่เสียหายดอก
เออนี่ยาย
เอาให้เพิ่นเบิ่งถาดน้ำนี่เด้อ
เออยายยายยาย
ถาดเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นว่าสั่น
เฮ็ดถาดไว้ให้ไผ
ให้เจ้าของเอง
เฮ็ดถาดไว้เจ้าของเองบ่นี่
ครับเฮ็ดเองเฮ็ดกับยาย
นี่ก็ยาย นี่ก็ยายยาย รายงานตัวได้ซื้อหยังนี่ซื้อหยังนี่
สวัสดีครับในที่ละสวัสดีครับในที่ละ
สวัสดีครับเพิ่นแน่นี่
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เพิ่นอยู่กันแต่สองตายายเด้อพี่น้องโอ้ย
เออ
ยายแต่ชนะวงศ์
ยายแต่ชนะวงศ์เพิ่นว่านี่เพิ่นนั่งเฝ้าผัวเฮ็ดงานนี่แหละลางที่ก็ได้แต่ จมบ่ คือสิถาดได้จมเหรอคือเฮ็ด
บ่จมดอกค่าข้ามมาเกี่ยวแต่มา
บ่เคยจม
เออเที่ยวแต่หมากเด้อนี่
อืม
นี่ได้ได้มาอธิบายเรื่องให้ไล่ธาตุนี่ให้ฟังหน่อยมามามาอธิบายให้ฟังหน่อยเฮ็ดจังได
ก่อนก่อนผมกินน้ำก่อน
โอ้ มาอธิบายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่นี่
ใจว่าไปหิวก็คือน้ำไปหิวมาไว้ใช้
นี่มาอธิบายเรื่อง เดี๋ยวก่อนเวลามัน ไอ้นี่แล้วก็ซี อันนี้ให้อธิบายเรื่องให้ไล่ธาตุบ่นี่หมายความอธิบายให้ผมฟังเดี๋ยวให้พี่น้องเขาฟังในวันเฮ็ดได้หยังนี่ให้เฮ็ดเฮ็ดอธิบายอธิบาย
นี่ว่า
ครับผม
ผมเฮ็ดไว้เพื่อผมเอง
นี่เฮ็ดเองเพื่อเจ้าของเองบ่นี่
เฮ็ดเองเฮ็ดเองเจ้าของแต่บ่ทันเสร็จยังลายบ่ทันได้ใส่
เออ
บ่ต้องพาวเพราะว่าคนยังปากอยู่
เออ
ยังยังมีแห้งอยู่ก็เลยบ่ทันได้ใส่ลายทั้งเบิดนี่
เออ
หูรูที่ไว้ใส่ดูกก็มีสองข้างหลังเพื่อว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสอง
ถ้าไผตายก่อนกับเขาก่อน
สองสองผัวเมียวันเถอะ
ของพ่อเมียหูอยู่ทางหลัง
เออนี่ครับให้เบิ่งถาดถาดนี่บ้านนี่ใส่กระดูกคนเลยครับนี่กำลังเฮ็ดไว้เพื่อเจ้าของ
เฮ็ดไว้เพื่อเจ้าของ
นะพี่น้องนี่ให้ไล่เลยครับพี่น้องนี่ครับนี่แหละผมถึงว่าถ่ายรูปให้ไล่นี่รูปหู้บนนี่ครับหู้บนนี่กับหู้ล่างนี่เฮ็ดไว้เพื่อผัวกับเมียสองคนครับพี่น้อง
ผัวกับเมียสองคน
เมียตายก่อนเมียก็สิอยู่ทางหู้ได้ก็แล้วแต่นะครับ
ให้อยู่ใต้ผู้หญิงอยู่ใต้
โอ้โอ้ให้เมียอยู่ใต้
ครับ
เมียอยู่ใต้นี่ครับขันเมียตายก่อนกับเมียอยู่ใต้นะครับขันผัวตายก่อนกับผัวอยู่เทิงนะครับตอนนี้เราเฮ็ดไว้นี่โอ้ยนี่เป็นไฮไลท์เลยพี่น้องผู้ใดบ่ได้ฟังนะครับผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปจ่าไหวทุ่งนาพาฝันเสียใจเลยครับนะครับเป็นถาดที่ว่าโอ้
ผัวอยู่ทางบน เอออยู่เทิง เพราะว่า เฮ็ดไว้นี่คือว่าความตายมันเป็นสิ่งที่แน่นอนบ่มีไผสิ
เออ ครับเป็น
เบิ่ง
หลีกเลี่ยงได้
ไฮไลท์เลยครับนี่ครับนี่เป็นไฮไลท์เลยครับนี่โอ้ยพี่น้อง
ถนนข้างหลังนั่นเบิ่งในเตี้ยถนนข้างหลัง
นะครับเป็นไฮไลท์นะครับ
นี่ขนุนขนุน
ไฮนี่ก็ปลูกเองบ่ครับนี่
ปลูกเองครับปลูกเอง
ปลูกเองโอ้ยนี่ไฮไลท์เลยครับ
อ่า
บักขนุน บักขนุนนี่ขนุนกับพ่อใหญ่เสาแล้วปลูกเอง
อ่านี่ปลูกเอง
ผม แบบพี่น้อง ผมไม่อยากซีว่าครับว่านี่ผมแบบว่าให้ไล่สำคัญของ คลิปนี้นะครับที่ว่าลง YouTube นี่ จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนี่ครับผมอยากบอกว่าให้ไล่ที่สุดดีที่สุดคือนี่ครับธาตุนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับคือธาตุนี่แหละครับพ่อใหญ่เสานี่ครับพ่อใหญ่เสานี่ครับ
ครับครับครับ
นี่พ่อใหญ่เสานี่เรา
ครับครับ
เราเฮ็ดไว้ เพิ่นอธิบายเลยครับว่าเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ในธาตุนี่บ่มีคนอยู่นะครับเนี่ยฮะนี่เฮ็ดไว้เพื่อเจ้าของนะครับ พี่น้อง
คือมันหนึ่ง
นะเฮ็ดไว้เพื่อเจ้าของบ่ทันมีกระดูกคนนะครับนี่แต่ว่าสร้างไว้ว่าขันผัวกับเมียเนี่ยระหว่างนายเสากับ นายหยังก็
แต่ยายแต่
ยายแตะนี่ผู้ใดตายก่อนขันยายแตะตายผู้ยายแตะก็สิได้อยู่หม่องนี้นะครับพี่น้องอยู่หู้นี่นะครับ ขันว่า ได้เสานายเสาตายกะพ่อใหญ่เฒ่าตายกะสิได้อยู่หู้บนเด้อครับพี่น้องเด้อเฮ็ดประเทศใดเพื่อเพิ่นนะครับนี่อู้หาบ่ได้แล้วครับในโลกนี้ครับผมบอกได้เลยครับหายากนะครับถ้าพี่น้องนะครับมิตรสหายสายไหนยังบ่ได้ บ่ได้เบิ่งคลิปนะเนี่ยจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนี่จะเสียใจนะครับแล้วก็ติดตามด้วยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับเป็นโอ้โหนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งคลิปให้เบิ่งต้นให้เบิ่งผลไม้ เกษตรแพรวๆอีกนิดนึงเดี๋ยวผมก็จะอำลาคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปไปดูไปดูต้นมะไปดูอันนี้กันครับ
ดูขนุนก่อน
ไปดูไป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 ภาพภาพ
เบิ่งแล้วตัวนี้
เบิ้งแล้วครับเบิ้งยัง
สะท้อนนี่
กระท่อนเบิ้งนี่ครับมีกระท่อนโอ้ลูกหน่วยหลายเลยครับพี่น้องกระท่อนนะครับผม
ครับ ลูกดกลูกดก ปุ้ยฝ่ายแบบนี้
โอ้ปุ๋ยฝ่ายซะด้วยครับโอ้
ทุเรียนบ่ได้เบิ่งบ่โอ้อันเงาะโอ้อันมัก
ทุเรียน บัก
ลำไยพุ่นติดทั่วเลย
ลำไยก็มีครับ มีทุกอย่างครับพี่น้องมีทุกอย่างมีบักลำไยมีบักนี่กับพ่อใหญ่เราปลูกเองพี่น้องเราปลูกเองปลาปลาไผ่เบิ้งต้นบักอันนี้นะจะน้อย พาพี่น้องไปเบิ้งสวนพ่อใหญ่น้อยนี่พ่อใหญ่เสาเราเฮ็ดไว้โอ้ยบ่อยากสิเว้าเนาะ เออนี่แหละครับ เราบอกว่าเราเสียดายอายุเราเราบ่นาเฒ่าเร็วปานนี้แล้วว่ะ บ่นาเฒ่าเลยนะหันกูบ่เฒ่าเนี่ยโอ้แต่เราเราคิดนานแล้วล่ะครับเราคิดไปตั้งนานแล้วแต่เราบ่มีแห้งเราบ่มีเงินบ่มีทรัพย์นะครับ
คิด แต่ว่ามันบ่มันบ่มีเงินบ่มีคนจนนี่มันคิดหยังก็คิดได้อยู่
ต้องมีทุนเล็กน้อยนี่นะครับโอ้ปลูกบักพริก นะครับแค่จะทำนี่ครับ
นี่คิด
คู่นี่แค่จะทำสายนี่ก็โอ้ผู้เฒ่าแค่นี้แล้วก็นักใจแล้วครับผมนี่หาเห็ดหายากครับพี่น้องหายากหายากหลายนะ เออนี่ครับเดี๋ยวนี่ครับให้เบิ่งเป็นพอสังเขปครับสำหรับคลิปนี้แล้วผมขอจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้นะ ผมนะครับ จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าพี่น้องไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะแล้วกด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้พ่อใหญ่เสานะครับเดี๋ยวใครที่จะ ปรึกษานะครับพ่อใหญ่เสานะครับก็ให้อย่าลืมนะครับ ให้พ่อใหญ่เสาฝากไว้ว่า ฝากข้อคิดไว้ว่า เฒ่าแล้วเป็นหยังต้องไม่เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงมันสิได้กินบ่แล้วพ่อใหญ่เสาเรามีหยังอธิบาย พี่น้องเขาเฝ้าบ่อยพี่น้องเขาฟังว่าบอกหยังก็ได้ก่อนสิไป
ก่อนสิไปบ่
ครับผมเอาบอก
บ่มีหยังดอกครับทุกอย่างผมก็ทำได้แค่นี้ล่ะเพราะว่าคนแก่แล้วก็เฮ็ดไว้ทุกอย่างบ่ว่าทุเรียนบ่ว่ามะเงาะ
เออ
ลำไยหยังก็ปลูกอย่างละเล็กละน้อย เพื่อไว้ให้ลูกให้เต้าบ่หวังว่าสิเจ้าของสิอยู่จักสิได้จักปีเพราะว่าขณะนี้ก็ได้แปดสิบโอ้เจ็ดสิบแปดแล้ว
ครับผม
ก็เมื่อยมาแน่แล้วนี่ ก็ยังบื้นเฮ็ดบื้นทำอยู่นี่ครับ บ่ฮู้จักว่าสิอยู่ได้ส่ำใด ผมก็บ่มีหยังสิคุยมากดอกคนก็บ่ฮู้จักสิคุยแน่
เออ ครับผมครับโอเคขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับพ่อใหญ่เสาด้วยครับก็จะไว้ทุ่งนาฟ้าฝันก็เอายุติการ ไลฟ์สดนะครับหรือว่ายุติการคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวนะครับถ้าพี่น้องนะครับอยากจะนะครับพี่น้องอยากไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ครับไฮไลท์สำคัญก็คือธาตุครับพี่น้องนะครับนะครับพ่อใหญ่เสาเนี่ยเราสร้างธาตุไว้นะครับเพื่อที่จะ เอาไว้ใส่กระดูกเจ้าของระวังสองตายายนะครับ ถ้าตายไปต้องเอากูไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเอาไปเผาหม้องอื่นไม่ต้องไว้หม้องอื่นเฮ็ดไว้เลยครับเฮ็ดไว้บ่ฮู้มือตายจะตายมือใดครับแต่ว่าเฮ็ดไว้นะครับเฮ็ดเฮือนซ้ำเฮ็ดเฮือนไว้เจ้าของนะครับ ผมโอเคครับผมคลิปนี้ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่อยากพลาดคลิปดีๆสำหรับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ